สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจีก็จะมาโกโก้ครั้นช์ค่ะ รีวิวโกโก้ครั้นช์นั่นเองที่จีเลือกเป็นโกโก้ครั้นช์รสนี้นะคะ เป็นรสช็อกโกแลตช็อกโกแลตเพราะว่าฟรีสกุชชี่เอ้ย สกุชชี่นะคะเลยสกุชชี่นิ่มๆมันฟรีสมุดเกมท้าพลังนะคะทำพลังนั่นแหละ นี่เขาก็จะมีคำถาม เป็นหนังสือนะคะที่เขาจะให้เรามาแล้วก็ถ่ายที่ทายว่าเป็นแบ็คแมนนะคะ เพราะเพื่อนที่ได้แบ็คแมนกันเยอะมาก ส่วนพี่จีนนะคะถ้าเป็นสีฟ้าก็คือซูเปอร์แมนแข่งกัน เฮ้ยใครจะได้เยอะค่ะ กล่องข้างๆนะคะก็จะเขียน ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณโดยประมาณนั่น มีน้ำตาล แป้งข้าวตะกดข้าวโพดบดบะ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 แค่ค่ะมาแกะกันเลยข้างบนนะคะ อย่า อย่า นี่แกะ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  พอแกะออกมานะคะเขาจะมีตรงนี้ให้เนาะแล้วก็เป็นตรงนี้เหมือนซีเรียลทั่วไปเลยค่ะ แกะออกมานะคะจะเจอถุงยักษ์ใหญ่ซีเรียลทั่วไปนะคะ อืมข้างในข้างในอ้าวทำไมว่างเปล่าล่ะ ไม่ว่างค่ะ เพราะมันเป็น โอ้ยมันมันติดอ่ะ มันติด อ่ะ ต้องแกะกล่องเหรอคะ มันติด มันติดอ่ะ นี่ค่ะ มันติดอยู่ข้างใน มันดึงออกเลยไม่ได้หรอ อ๋อ เขาติดสกอตเทปไว้อยู่นะคะ เราก็ต้องแกะ นี่ได้มาแล้ว ได้มาแบบฉีกมาเลยอะกล่องเสียเลยนะ อ่าสกอตเทป นี่อย่างที่จีพูดไว้เลย เป็นแบ็คแมน แบ็คแมนนั่นเองนะคะก็แกะค่ะแกะ จึ๊ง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 ดีใจที่นั่นมันถูก โอเคค่ะ ตัดค่ะตัด ไกลนี้ไม่คมด้วยสิ ตัดโดนหนังสือเหรอ ไม่ใช่ เขียดเขียด อืม ก็ยังคงแกะไม่ได้ อุ้ยอุ้ยแต่แกะได้แล้วแหละ นี่นะคะ แกะได้แล้ว ก็จะมีใบนะคะ เป็นใบ เอ็ม ซี เอ็ม ซี คำเตือนห้ามนำของเล่นเข้าปาก จมูก อุ้ย เข้าปาก จมูก หรือขว้าง ปาใส่กัน เพราะอาจเกิดอันตรายได้ ไม่อาไม่ ไม่เหมาะ สำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเดือน เออเออเลยแหละ นี่ แบทแมน ดิสเล่นะก็เปิดมาปุ๊บ ก็จะ เป็นให้วาดรูป กลิ่น โล่งหมดเลยโอ้ยอันนี้คือ อ๋อให้ทาสีอันนี้เจ๊เคยเล่นของเพื่อน อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้จีก็เคยเล่นของเพื่อน นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นเฉลย นี่ไงอันนี้ที่จีบอก เฉลยกับหัว เคหมดแล้ว น่ารักมาก สีเหลียวสีเหลียวสีสีเหลียวสีเหลียว สีเหลียวเห็นกล้องไหมเอ่ย เป็นถุงธรรมดาเนาะ คลุ้มค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจีก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย